สวัสดีค่ะ คือบ่มีฟิลเตอร์หยังวะ อืม เอาหน้าใสไว้ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ลอง ลองเทสดู สวัสดีจ้า สวัสดีสองร้อยคนจ้า มื้อนี้ตลาดนัดค่ะ ฝนตกรินๆ ว่าง ก็เลย
ไม่ได้เลย
อยากลองไลฟ์สดเบิ่งค่ะ แวะมาทักทายกันได้เด้อจ้า
ก็กินสิเบิดล่ะ
ก็ฝนสิตกเดะ
แม่นฮอดไปบ่ได้หยัง ว่าง
เออ ดีแล้วล่ะมันยังเหลือให้กิน
ไม่ได้ซื้ออันนี้ให้เขา
อืม เริ่มฝนตกแล้วจ้า ตลาดนัดก็เริ่มสิวายแล้ว บ่มีผู้ใดเลยติ เริ่มวายแล้วบ่ ทยอยเก็บเลยก็ได้เตย สวัสดีจ้า แวะทักทายกันได้เด้อจ้า มื้อนี้เจ๊พาก็อยากมาลองไลฟ์สดเบิ่งว่า สิมีผู้ใดอยากเว้านำบ่ <laughs> บ่มีคนอยากเว้านำเลย
เหรออ๋อมันคือคือ TikTok เลย
ไม่ ไม่เหมือน สวัสดีจ้า สวัสดีขึ้นมาละ
อ๋อ
ขออนุญาตใส่แว่นก่อนเด้อ
เข้าใจแล้ว
โอ้ย เริ่มฝนตกรินแล้วค่ะ ตลาดนัดศรีวิไลเริ่มรินแล้ว สวัสดีค่ะ บุ๋ย ขึ้นไปเห็นอะไร <laughs> คนอื่นก็ได้ <laughs> เหลืออยู่ผู้เดียว สงสัยสิเป็นเย็นหทัยล่ะ <laughs>
ก็ไม่โป๊
โป๊ไหม
ไม่
อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวกับชุมชนด้วย บ่มีผู้ใดเบิ่งเราก็เขียนไปนี่แหละ ผู้ใดน้อผู้หนึ่งนี่เบิ่งคือ
เอาคือเฒ่าเลย
คือบ่เว้าหยังฮึ เอ่อ ตัวนี้จะบ่มีแอปแหม แต่ตัวจริงมันก็ไม่ได้เป็นประมาณนี้
เหรอ
ทำไมเขาน่าจะให้ขนาดนี้ บ่มีแอปเลยเดะนี่ สวัสดีจ้า แวะทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อ ทางพู้นฝนตกบ่น้อ เดี๋ยวขออนุญาตทำแอปก่อนได้ไหม อันนี้ได้ไหม มืดไปเนาะ
น้องแตงโมเอื้อนใส่บางอย่างเนี่ย
ก็เอามาให้แล้วไง
อ๋อเอาคือเด้งออก
ได้หยังกินแลงน้อจ้า กะ ได้ตลาดนัดค่ะมื้อนี้ ย่างเลาะตลาดนัดมามีแต่ของกินเล่น ของกินอีหลีบ่มีจักอย่างเลยพี่น้อง กินแต่ของกินเล่น จะพอพีเอาพีเอา <laughs> ฝนกำลังรินละ ตลาดก็กำลังวายละ คนเขากลับบ้านกันเบิดแล้วค่ะ
กำลังเสือเป็นยังหีโง่
<laughs> ก็บ่มีหยังสิเว้าหยังแหมค่ะ ถามได้เลยเด้อค่ะ ถามได้เลย อ๋อ พ่อใหญ่ฮีโน่ไปไสบ่ เลาก็สงสัยอยู่สตูมั้งค่ะ เพราะว่าเลากำลังเฮ็ดงานอยู่ มื้อนี้เป็นตลาดนัดค่ะ เจ๊พาก็เลยมาขายของ อ่า ขายเครื่องสำอาง ท่า ท่า ท่าค่ำ โอ๊ย สวัสดีจ้า สวัสดีทั้งเก้าคนเลยเด้อจ้า ฝนตกบ่น้อทางพู้นน้อ คุยทักทายกันได้เด้อจ้า อั่น เจ๊พาก็เว้าบ่ค่อยเป็นเดะค่ะ เว้าบ่ค่อยเก่งแหม ก็เลยลองอยากหัดไลฟ์เบิ่งว่า อ่า สิพอเว้าได้บ่ ก็เป็นเขินเขินแหน่จักหน่อย
อันนี้นะคะ
สวัสดีทั้งสิบสามท่านจ้า ตอนนี้
ค่ะ
อะไร อ๋อ เบียร์สอง ช้างสอง พิมพ์ไปแล้ว
แล้วช้างที่ขายไปล่ะ
อันนั่นแหละนั่นแหละ อันของอันดาแหละ
อ๋อโอเคบ่ได้พิมพ์สั่นแม่นบ่
ตอนนี้ก็กำลังชุลมุนขายของอยู่จ้ะ เริ่ม เริ่มจะขาย ขาย เอ่อ ของตอนแลงนี่ตลาดนัดก็เริ่มคนมีหลายกว่าทุกมื้ออยู่ค่ะ พอได้ขายอยู่พี่น้อง ยามตลาดนัดนี่อยากให้มีทุกมื้อเลยล่ะนัดน่ะ มันสิได้ขายของดี เมื่อกี้เอามาให้พันหนึ่งไหมล่ะแตงโม พันหนึ่ง ถูกเลขกันบ่น้อมื้อนี้น้อ พ่อใหญ่ฮีโร่บอกอีอ๋องอยู่หั้นเด้ ไกลกันบ่ปานฟ้ากับเหวเลยอีอ๋องเพิ่นมันออกเท่าใดเกาะ สามเก้า
สามเก้าเอ้ยสามหกกับสองหนึ่ง
มันออกกับสามหกกับสองหนึ่ง ถูกกันบ่ค่ะ สุยกันบ่ สิซื้อก็มีแต่อั้นเนาะ ตั้งท่าว่าสิซื้อ อั้นไว้แล้ว ก็เลยบ่ได้ซื้อ เจ๊พาบ่ค่อยมักซื้อเลขแหมค่ะ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ เพราะว่าฝันบ่แม่น ดวงบ่ค่อยมีทางด้านนี้ เหื่อบ่ออกแล้วบ่ได้โลดค่ะเงินน่ะ ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานพู้นล่ะถึงสิได้เงินใช้ สิไปรอลุ้นหวยนี่ดวงบ่มีค่ะ ถ้าเขาเจ้ามีดวงนี่เขาเจ้าก็ถูกเอาถูกเอา แต่ว่ารอบนี้ก็สิไปดังทางใดอีกบุน้อลอตเตอรี่รอบนี้เนาะ
ภาคอีสาน
เดาะได้อีกบ่
ใช่
เจ๊พาก็ซื้อไว้อยู่ก็สามสี่ใบพอได้ฟัง ห่าดวงดีนำเพิ่น แต่ก็ไกลกันอยู่ห้าโคกอยู่ดอกค่ะ บ่ได้สิวบ่ได้ใกล้เลย ถูกเลขกันบ่น้อ หันไปซื้อว่าสิซื้อ ว่าสิซื้อเก้าศูนย์ ขนาดคิดสิซื้อนี่ก็ยังบ่ถูกแหมค่ะ คิดจะซื้อนี่ก็ยังบ่ถูกแล้วเพื่อสิซื้อพี่น้อง ก็ดีบ่เสียเงิน เอาไว้ซื้อ ของกินของใช้ก็ยังสิพอได้ใช้สอย แต่ก็บ่ได้ลุ้นนี่ล่ะวะ เคยซื้ออยู่หลายรอบอยู่ก็ถูกแต่เจ้าหวยกินแหมค่ะ ถูกแต่เจ้ามือกินแหมค่ะ รถก็วึนวันวึนวันกำลังเก็บคนก็กำลังย่างซื้อของฟ้าวซื้อของกันฝนสิตก เริ่มรินแล้วค่ะ อยู่ทางไหนกันแหน่น้อส่งเสียงแหน่เด้อ มีหยังก็แวะเข้ามาคุยทักทายกันได้จ้า แสดงว่าอันดาไปมาแล้ว เออ ลงแล้วเนาะ ว่าสิกินข้าวแลงกับเครื่องสำอางเราต้องการติดต่อกับคุณอีกครั้ง ว่าสิกินข้าวแลงก็คือสิเบิดเวลากินแล้วล่ะมื้อนี้เตย ขออนุญาตกินอันนี้แป๊บนึงนะคะ กาแฟ ช้อนกาแฟ เออ มันเป็นโปรตีนกินไปเถอะ หายใจเข้าลึกๆ อืม น้ำไผ
น้ำป้า
บ่แม่นดอก
น้ำป้าตั้งแต่มื้อวานนี้ สี่ขวด ห้าขวด สิบขวดพอดีอยู่หลังบ้าน อ้อ บ่แม่นขวดเก่าพ่อใหญ่ฮีโน่บ่
เออ กินโลด
เอ้อ จูบปากแรงแล้ว
โอ้ย อาสุคิดไปไกลปานนั้น ว่าสิซื้อเตยเอาเตยถูกเลขบ่เนี่ย
กินอาหารบ้าน บ่ ถูกสิอยู่จั่งซี้บ่
บ่ คันถูกสิเฮ็ดจั่งใด
เด้างับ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 เหมือนฟ้อนแงฟ้อนแอ่นนี่ล่ะ อันรูปส่งให้ไปก็ว่า
เอาก็ใช้โทรศัพท์อยู่นี่เดะ
บ่แม่น มันแต่โดนแล้ว
ลืมแหม
<laughs>
ก็ใช้โทรศัพท์อยู่นี่เดะ ใช้โทรศัพท์อยู่ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาใหม่นำเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้กินข้าวแลงก็กินเลยเวลาละก็กินโปรตีนพออุ่นท้องแล้วกัน คาแต่ขายของพี่น้อง มื้อนี้ขายของก็ทรงคือคืออยู่
คือจั่งสิได้ปิดร้านนี่ล่ะ
คือจั่งสิได้ปิดร้านไวนี่บ่ ทรงคือคืออยู่ คือสิได้ปิดร้านไว ร้านไวนี่ เอาประตู ประตูเบียร์เราปิด เปิดบ่น่ะ
บ่
เปิด เปิดไว้บ่ เพิ่นก็บ่ถามเดะ เพิ่นก็บ่ถาม เพิ่นก็ย่างเข้ามาเลยเดะ เพราะว่าป้าโทรถามเลาอะ แตงโมน่ะ โอ๊ย ซื้อเลข คันแม่นซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็บ่ถูก แต่ว่ามันออกสามเก้าบน สามตัวออกหยังเกาะ
สามหก
สามตัว
สามสามหก
เอ้า ข้างล่างก็สามหก
ข้างล่างสองหนึ่ง
อีอ๋อง
เออ ได้แต่สอง
สองหนึ่ง
สี่ลากหัวลงบ่เบิดเด้ เฮ็ดจั่งใดซั้นแต่ว่าอีเด้อีอ๋องเนาะ
ได้อีอ๋องติ เออ แล้วว่าอีอ๋อง <laughs>
มันเลยบ่ลงอี
อือ มันเลยบ่ออกแม่นบ่ ก็ได้อีอ๋อง โอ้ คันมันออกอะ แล้วเพิ่นละจักสิไปลี้อยู่ไสล่ะ
เออ อีหลี
<laughs> ก็เป็นเจ้าพ่อ ก็เป็นเจ้าพ่อฮีโน่พู้นล่ะ คือสิดังล่ะ ถ้าออกเลาก็สิไปลี้ล่ะ ย้านได้ข้ามลาวไปลี้อยู่ ผู้ใดพิมพ์หยังมานี่ อันนี้ก็บ่รู้จักหลับจักนอนเนาะ
คือมาอยู่แต่เรือนป้า
เต๊ะ ๆ มาละ เอ้า เต้ยเขาเจ้าคือสิกลับแล้ว ปกติบ่ทันได้กลับไวปานนี้
เมี้ยนเบิดแล้ว ซั้นก็ได้แนวกินตั่ว
ยายเต้เจ้าถูกเลขบ่
บ่ ได้สองสอง
คือบ่ซื้อสองหนึ่ง เขาให้ขึ้นซื้อขึ้นซื้อลง
สองหนึ่ง
คือบ่ซื้อหนึ่งสอง เจ้าฝันเห็นโอ่งอยู่บ่ <laughs> ฝันเห็นโอ่งบ่
เอาอยู่ใส่ซอเขียน
สอเขียนคิ้วอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ย้ายอยู่คือกบนี่เด้ เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนลูกน้องใหม่อีกแล้วก็สิย้ายไปอยู่พู้นอีกเพราะว่าแล้วแต่สไตล์เขา
บ่แม่น
แล้วแต่สไตล์ไผมันแหม
แล้วแต่เจ้าของร้าน
แล้วแต่สไตล์เจ้าของร้านติ
เออแม่นช่วง
แล้วแต่อารมณ์บ่
เจ้าของร้านขึ้นมันก็ต้องลง
นี่เกิน
มันต้องอยู่คนละสถานะ ตอนนี้เจ้าของร้านลง มันต้องขึ้นในอยู่เทิง
พี่เห็นเถียงหน้ามิดซีรี
เอา เจ้าเห็นไหมเนี่ย พูดไม่ได้ เดี๋ยวกำลังไลฟ์อยู่ มันก็มิดซีรีคือเจ้าเห็นนั่นล่ะ เอาเจ้าเพิ่งเห็นหวะ
มันกระโดดแล้วเก่า
อ๋อ
ไม่กล้าถาม
แสดงว่าเจ้ามารยาทดีมาก
สี่สิบห้าสิบหกสิบเอ็ดมั้ง
หืม เท่าไหร่วะ จักมือฮะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ข้างมัน
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้าสิบหก
สี่ห้า
เป็น
สี่
สี่ เตยสี่คูณร้อยห้าสิบดู ขายของก่อนนะจ้า
สี่คูณสองร้อยโอ้
โอ้สี่คูณสองร้อยพูดผิด
แปดร้อย
แปดร้อย
ข้างกับข้างกันก็บ่ต้องคูณ
ดินสออันหนึ่ง
ดินสอน่ะเดี๋ยวจ่ายน้องเตย
จักบาท
เอา
ยี่ยี่สิบจ้ะ
เก้าบาทจ้ะ
จ้ะ
เอาไปเก้าบาท
เศร้าบาทจ้า
เนี่ยเก้าบาทอ่ะ
เออไม่มีหน่อยมันยางพูดเลย
เอา เอา
ได้ยินตั้งแต่อันพญาซ่าบ้านว่ามีอันเสียงเสียงอะไรอยู่หั่นว่าซั่นมิดซีรี
คือว่าเห็น บ่ แปนแวะติ
ไปอยู่ไสเอาไปบ้าน
จง ละ
ป้าเล็บป้า
โอ้ยมันน่ากลัวมันเป็นเหมือนงูไม่ชอบงู
ไม่ใช่หมายถึงเล็บเท้าอ่ะติดเข้าไปมันก็จะสวยแบบนี้
อ๋อ อุ้ยน่าโอ้ยย่านย่านย่านไอ้นั่น เป็นคนย่านงู
แม่เงินบ่ยานเนาะ
อ๋อใคร
อืมงูน้อยป้าบ่ได้อยู่ทางเทิง
เอาบ่มีคนเว้านำก็สิก็สิเว้ากับไผวะสองคนเรานี่บ่ เป็นหยัง อุ๊ย โอ๊ย อยากเอากล้องให้เบิ่งเดะ อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งเดะ
เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้ เธอไปตั้งแต่ยังไม่
สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาใหม่เด้อ
Wi-Fi แหม
เป็นอะไรโดนตัดแล้วบ่
ไม่ มันมันขึ้นให้เราไปกดเชื่อมใหม่อ่ะ
เป็นนำโทรศัพท์มั้ง
ซื้อไหมเนี่ย
สิได้ชั่วโมงยังนี่ เอ้าก็คิดว่ามันสิถูกเลขงวดนี้ก็จะซื้อให้
ป้า บ้านน่ะได้เงินนะ
เออ
ซื้อไหม
ว่า คิดว่าตอนแรกว่าจะถูกเลข อั่น ก็จะซื้อให้เตยเครื่องหนึ่ง ป้าก็จะซื้ออีก เพิ่มอีกเป็นสองเครื่องสามเครื่อง
แต่ก็สิบ่โทรหาป้าเลย เพราะว่าโทรไปจั่งใดก็บ่ได้รับคือเก่าหั้นนะ
บ่ ก็บ่รับสาย สวัสดีค่ะ เป็นหยังคือสิบ่รับสาย เพราะว่ามันหลายเครื่อง
แม่น แต่มันขึ้นเครื่องใดมันขึ้นเครื่องบ่ละบ่ได้ใช้
เฮ้ยเออ ก็โทรหาเครื่องบ่ได้ใช้เนาะ ยายก็เงียบเลยเนาะ คันถูกเลขนี่เลาสิโทรมาเลยเดะ
แล้วยังมาทวงเอานำเตยอยู่เอามาแม่เงิน
ค่ะ
ค่าถูกเลข
พลาดได้จั่งใดเตย พลาดได้จั่งใดวะ เลขออกแบบไม่มีอั้นเลยใช่ไหม สามหกนี่บ่อั้นเลย สองหนึ่งก็บ่อั้น
สองหนึ่งใจเคย
บัดเจ็ดเก้าผัดอั้น
เออ ได้มาร้อยยี่สิบซื้อแต่เลขสามตัวสองศูนย์สองหนึ่งบ่ซื้อซัวคัก
มันบ่ชั่วก็ไปอยู่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ยอย่างน้อยก็นี่แหน่อย่างน้อยก็บ่ให้กำลังใจแหน่ ซ้ำเอาซ้ำเอาบ่แม่นกล้าเดะ
เออ ให้มันตื่มตื่มกันแหละ เราลงไปไลฟ์ใน TikTok วะ ค่อยม่วน เอ้า ทำไมในโทรศัพท์มันเป็นอย่างงี้ ไป ไปส่องเบิ่งอีกดู คนไปเบิดยัง จักทุ่มแล้วนี่ ทุ่มสิบสองนาที พอปิดเราก็สิปิด ก็สิหยุดไลฟ์แล้ว
ไปสิเบิดแล้วนี่อยากกินไข่เหรอพอดีกิน
เออเออกินอยู่ไอ้ตรงนี้มันน่ะกินอยู่
พอดีกิน
เขาเรียกไข่อะไร
ไข่ตัวนี่แหละแต่ว่ามันเป็นระยะมันเลือกระยะได้
กินไข่ก็ต้องเลือกระยะบ่
แม่น
ระยะกระชั้นชิดไม่ได้
บ่
เอ้า บ่ได้มีหยังเว้านี่ก็สิลงเดะนี่
ก็สิได้ลงตั่ว
แม่น เอ้า ผู้ใดมาเอาหยัง
ลูกค้า
จ้า เอ่อ เดี๋ยวสภา โอ้ เจ๊พา <laughs> บ่สาวแล้วค่ะ <laughs> บัดนี้เจ๊พาก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ บ่มีหมู่ปากหมู่เว้า รอบหน้าจั่งสิมาเว้าใหม่ เนาะค่ะ
ยุงกัด